อืมอืมอืม ไม่เห็นมีใครมาตรงกลางเลย อืมเพื่อนหายไปไหนหมดนะ <laughs> ของขวัญของขวัญผู้วิ่งหนีกูไปเมื่อกี้เอง ไอ้แพลวไอ้เหี้ยไอ้แพลว ไอ้แพลวเป็นออมไปไหน
มึงทางตันทางทางตันเลยสัส
เฉียตกใจ
แพลวเป็นแพลวเป็นไอ้ซับอยู่ในไอ้ซับอยู่ในไอ้นั่นกี้เว้ยไอ้ห้องสั่นกระดิ่งอะ
มาที่นี้
ไปเล่นจตุรัส แพลวเป็นไอ้แพลวเป็นไอ้แพลวเป็น
นะ จะแอบแล้ว
อืม เฮ้ย เฮ้ย อืมหายไปไหนกันหมด
อ่ะ
อ้าว แพลวเป็น เมื่อกี้แพลวอยู่สถานีตำรวจด้วย
อย่าตามกู ต้นเป็น
ไอแพลวเป็น
ไอ้ต้นเป็น
ไอแพลวเป็น
ไม่ใช่ตัวไอ้แพลวเป็น
ก็บอกว่าไอแพลวเป็น
ไอ้แพลวเป็น ดูไอ้แพลวซื้อมาเหรอ
โดนไอแพลวซื้อแน่เลย
ไปออมอยู่คนเดียวนะ
ไอแพลวมันสวนครูตรงสถานีตำรวจอะ
ไอ้แพลวเป็น
อุ้ยอันนี้ตรงกลางอันนี้ตายตรงจัตุรัสกลางเมือง
นั่นน่ะเห็นไหม ไอ้ออมอยู่กลางเอ้ยแปลว่าไอ้แพลวมันจะไม่มากลางแล้วเว้ยระวังระวังส่วนไอ้แพลว
ว้ายเห็นแต่ศพออม เชี่ย <laughs>
ตกใจ
ตกใจอะดีวิ่งเข้ามาอย่างนี้
คนละมุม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 
ได้ได้ได้
บอกคนละมุมไม่ใช่วิ่งไล่กันเฉยเลย
<laughs> คนละมุมตรงไหน
เดี๋ยววีเอง ไปตายคนนึงไม่เป็นไรหรอก
เออชิวชิว เดี๋ยววิ่งไปตายให้
นะ
โอ้โห
โอ้ย
แถวหายไปไหนเนี่ย
หาไม่เจอ
แอบไม่ป่าดอยู่ไม่อยู่
พายุพายุ
ไอ้ซับเลยมาไอ้ต้นเป็นไอ้ต้นเป็นต้นอะไรแพลวเป็น
เออซับแม่งวิ่งหนีเลยต้นเป็นต้นเป็นตลอดเลยที่เห็นไหม
เออไอ้แพลวซื้อมาเหรอครับ
ต้นเป็นต้น
เออทำไม
โอ้ต้น
แถวสีซับ
ต้นเนี่ยเขาไม่เจอแล้ว
ว่า
ทำไมกูหาเพื่อนไม่เจออะ
มุมมุมมองมันแคบ
ไม่ มึงเดินสวนกูหลายรอบมาก
กูวิ่งไล่ไอ้เพลงไอ้ต้นหลายรอบมาหาไม่ทันไอ้สัตว์ไปหามันไม่เจอกัน
ใช่ ใช่ใช่พวกกูก็ใช้มุมมองนั้นน่ะ
มึงวิ่งเร็วกว่าพวกกูอีก
เธอเขาไม่เห็นเธออะ
แพลว
เขาก็ไม่เห็นเธอเขาเห็นแต่ต้น
ตอนมึงเข้าไปครั้งแรกมันเจอไอ้ซับเหรอ
พวกมึงอยู่ไหนกัน ไม่กูเจอแต่ไอ้เพลงกับไอ้ต้น
ไอ้สันกระดิ่งอะ
พอกูจะวิ่งไล่ฆ่าตายหามัน
ข้างในมันมีไอ้ซับยืนอยู่ข้างในด้วยกูนึกว่าไอ้ซับโดนมึงซื้อ
ไม่เห็น
โอ้ยเหรอ
เพลงกลับไปเล่นโหมดปกติก่อนก็ได้
กด เธอกด
เออได้
ปับปับ
โหมดนี้
มาปกติ
ปับปับ
น่าจะ
บ้าง
น่าจะพอสมควรละ
วอร์มวอร์มวอร์มไม่เห็นไปเลยพี่จับ
โหมดโหมดเหมือนเมื่อวานโหมด ไป
แต่มันก็รู้อยู่ว่าใครเป็นมือ
เออมันก็ไม่ต้องอะไรเป็ดเป็ดก็เป็ดตัวเดียวพอเพราะมีแปดคนไม่ถึงสิบคนอ่ะ
โอเค
สองคนเดี๋ยวเกมเร็ว
อ๋อไม่มีมัน ไม่มีมันอันนี้ได้นะ
อ้าวแล้วทำไมเอานักเรียนแบบอ่ะ
เป็ดเป็ดสองคนแล้วก็เอา
มันมีออกนะ
mimic มาด้วย
ก็
ไปไปเดียวพอ
เออ
อ้าว
มันแปดคนนะ
ถ้างั้นเอา mimic ออกใช่ปะ
มันแปดคนอ่ะ
แล้วมึงเอานักนี่เอานักเรียนแบบมา
เดี๋ยวเกมเร็ว
ออก
ทำไมอ่ะ
เอาไม่มีออกเอาไม่มีออก
งั้นเอามิมิกออก
เออ
เอานักเรียนแบบออก
อะไรเนี่ย อืมอำอำเภอมา
เอา sheriff sheriff เข้า
ชลีชลี
โดโด้หนึ่ง
ชลีก็ใช้เทคนิค มันดูออกไปแล้ว
โอเคแล้วมีใครอีก
เอ้าแล้ว มือสังหารเนี่ยน่าสงสารอ่ะ
มือสังหาร
อ่า
มือสังหารมือสังหารเล่นยากอ่ะ
ไปไปแล้วนะ
ที่ต้องรู้
อื้อหือ
เอ๊ะ ดีนะ
ฆ่าต้นดีกว่าฆ่าต้นฆ่าต้น
ต้องเป็นคนดีมา
ไม่เป็นไร
จัง
ต้นไม่ได้เปิดไมค์เพื่อน ถ้าไม่ตอบกูฆ่าจริงๆนะเว้ย
เอาเหรอเพลงอยากจะฆ่ากูเหรอ นิ่งไปไกลๆนิ่งไปไกลๆนิ่งนิ่ง
ไอ้เหี้ยมันจะ
บอกนะว่า
ไปไกลๆนิ่งไปไกลๆ
เฮ้ย
เชี่ยโดนสารเตี้ยยิงเหรอ สารเตี้ยยิงอะไรอำเภอ
มาจากปี
ไม่ใช่
ต้นมันวูบมึงไอ้ต้นมันวูบเอง
ไม่ใช่ออมไม่ใช่น้องขวัญครับ
ค่ะแล้วก็ไม่ใช่
กูฆ่าเอง
ครับ ตอนนี้
อ้าวเพลงเป็นไรสารเตี้ยเหรอ
ใช่แล้วพลังที่มาพร้อมกับความรับผิดชอบอันใหญ่หลวง
ไปแล้ว
อ้าวรับผิดชอบอันใหญ่หลวงแล้วมึงเจอเจอพลังโหวตพวกกูไป ต้องรับผิดชอบ
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว กูไม่อยากเจอไอ้ต้นไม่เอานะ
แต่แต่ต้นต้องการจะคุยกับมึง กูกูสัมผัสได้ต้นอยากคุยกับมึง
เดี๋ยวมาคุยกับกู ไอแพลวเป็นไอแพลวเป็นไอแพลวเป็นไอแพลวบอกกูเมื่อกี้ไอแพลวมันเลย
เอาแพ้วเหรอแพ้ว
ทีม
โหวตเลยโหวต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 
เออเจอกันที่เดิมเจอกันที่เดิม
เฮ้ยไอเพลงแม่งมั่ว
เปิดโหวตปะเนี่ยกูลืมถามเลยเปิดโหวตเปิดสีปะ
อะไรเนี่ย
เอ้ยไอแพรเป็นโด
เนี่ย
เออวันลืม
โด
อ้าวไอ้
อ้าว
ไอโหวตกูแน่เลยสภาพนี้
เอ้ย
ไม่เปิด
เฮ้ย
ไม่ใช่เอ้ย
แล้วทำไมโหวตกูกันอ่ะอ่ะเอ้า
เอ้า เอ้า
เอ้า
วายวาย
อยู่ดีก็ชนะ
ตัด
งง
ก็ตัดทรง
วายวายไอเหี้ยสารเตี้ยยิงในอำเภอไอสัตว์
เอ้า
เชี่ย
อะเพลงไอ้เหี้ย
ไอเพลง
ชนะงง
เราเป็นคู่รัก
ทำไมถึง
เรียกกันอำเภอป่าแล้ว
กูอุตส่าห์จะไปฆ่าไอเพลงเลยทำไม
สารเตี้ยยิงในอำเภอเฉยเลย
ๆทำไมกูตาย
กูอย่างงงเลย
โดโดกูก็ว่าอยู่ทำไมไอ้แพ้วมันถึงแบบ
โดนโหวตไงแล้วแพลวก็ชนะ
มันถึง มันถึงไม่แบบไม่โต้แย้งไม่
ฮะ
แพลวชนะไงแพลวเป็นโดโด้
โกรธอะไรกูเลย
ใช่ใช่ใช่กูไอเพลงขอบคุณที่ช่วย
กูก็ว่าอยู่นะไม่โต้แย้งไม่อะไรกูเลย
ไอเพลงไอสัตว์ทำไมช่วยแพลว
เมื่อกี้เธอเป็นไรอะ
กูไม่รู้กูเดาสักคนหนึ่ง
เมื่อกี้เธอเป็นไรอะ
ไอเพลงไอเด็กเนี่ย
เขาเป็นไอ้นี่ ร่างทรง
โอ้โห
ส่ง
กูเอาสารเตี้ยออก
นี่ฉันว่านะคะ เอาสารเตี้ยออกไอ้เหี้ยเอาสารเตี้ยออกเดี๋ยวนี้
กูเอาสารเตี้ยออกก่อน เหี้ยตายตาย
กูว่าจะยิงไอเพลงแล้วเมื่อกี้ไอเพลงไม่ยิงกูก่อนไอเหี้ยเอ้ย
อ่ะก็กูบอกว่าก็มึงอ่ะพูดมากเว้ยกูก็เลยจะฆ่ามึงมึงบอกมึงจะฆ่ากูเหรอลูกไอ้นี่ออกไป
กูยังไม่ได้พูดอะไรเลยกูยังไม่ได้พูดอะไรเลย
ไม่ ก็
เฮ้ย
ก็มึงจะฆ่ากูกูต้องป้องกันตัวปะวะ
มึงอะบอกว่าไม่พูดกูยิงนะกูก็เลยแบบนิ่งเอาไปไกลนิ่งเอาไปไกลกูจะยิงมึงแล้วเมื่อกี้
เนี่ยก็มึงกันยิงกูก็เลยต้องการตัวเอง
เฮ้ย แป๊บเดียวเจอนิงแล้วโอ้โห อะต่อต่อต่อ
เอาตัวอะไรไปดีเอานักการเมืองไปแล้วกัน
อ่ะ ไทยเกวี่เหรอ
นักการเมือง
ใครวะมันเล่นยังไงวะ
เอ่อก็คือเมื่อสมมติตอนโหวตอะปกติโหวตเท่ากันจะถูกส่งไปคุกใช่ปะ
อ่า
แต่ว่าถ้าโหวตเท่ากันนักการเมืองจะไม่ไปเว้ยสมมติมึงกับกูอะได้สามโหวตเท่ากันแต่กูเป็นนักการเมืองมึงก็จะถูกไปคุกคนเดียวกูไม่ได้ไปด้วย
ก็คือรู้กันว่ามึงเป็นนักการเมือง
โอ้โหไอ้พวกเส้นใหญ่
เออ
ไปเลย
ต้นเป็นไรอ่ะ
เป็นคนที่คุณ
ต้น
ไม่ควรเรียกชื่อข้า
แบทแมนสารเตี้ยไอ้เหี้ย
ไอ้ต้น
แกไม่ควรเรียกชื่อฉัน
ต้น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  ต้นต้น
แกไม่ควรเรียกชื่อฉัน
ต้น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  ไปหาแฟนหน่อย
แม่งกวนตีนเลยเนี่ย
ไอออมเป็นเป็ดทุกคนออม
เพลงไม่ไม่ไม่ไอเพลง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 เดินไปไอเพลงเดินไปข้างบน
ไอเพลงเดินมากับกู
เพลงอะไรกูอยู่ไอพี
ไม่ ไอเพลงเดินมากับกู
เพลงไม่ได้เป็น
ไอเพลงไอเพลงไอมัน
แม่
เพลงไม่ได้เป็นไอออมโบยไอ้สัตว์
พิมพ์พิมพ์พิมพ์ พิมพ์พิมพ์
ใช่ใช่
ออมไป
กูเป็นร่างทรง
เพลง
ไอออมโบ
ใช่ออมไม่ได้เป็นออมไม่ได้เป็นออม
พิมพ์พิมพ์
อ่าไอเพลงก็ไม่ได้เป็นกูพูฟให้
ไม่ได้เป็น
พิมพ์พิมพ์พิมพ์
กูเห็น
กูพู
กู
เสื้อสี
ฟเพลง
จำได้มึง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 คิดเหมือนกูใช่ปะ
ขาวแล้ว
คิดคิดคิดเหมือนกันอะ
ไม่ กูเห็นเสื้อสี
skip ก่อนกูรู้แล้วว่าใครเป็นแต่ skip ก่อน
สคริปต์สคริปต์
กูพูฟเพลงกูพูฟเพลง
อยากใช้ความสามารถอยากใช้ความสามารถ
เรารักกันเธอเรารักกัน
ไม่ไอเพลงไอเพลงเป็นกูเห็นต่อตาเลยเฮียไม่เชื่อกูก็
อยากใช้ความสามารถ สคริปต์สคริปต์อยากใช้ความสามารถ
มึง มึงไม่รู้อะไรออม แม่ เจอกันน้ำพุ
What the fuck น้ำพุ
เธอเจอกันน้ำพุนะเธอ
น้ำพุอยู่ไหนวะ
เนี่ยเนี่ยมึง
อีสัตว์
น้ำพุอ่ะ
ไปพูด มึงก็เลยไม่นั่นอ่ะ
แฟนกู
ไอเพลง
เราทำตัวเนียนๆไปก่อน ปิดไมค์เนียนๆเหมือนตัวเองแบบ โดนปิดปาก
ต้องมายุ่งกับกูไอเพลง
เฮ้ยเรีบๆขายร่างนี้โอ้โหมันไม่ขายร่างอ่ะ
เอ้า
เออ
ออม
กู
ออมอะไรอะไรของมึงบ้าเปล่ากูไม่ได้ลงไป
ไม่ขายร่างอ่ะเมื่อกี้
อ้าวต้น
ฟังกู ต้นมันก๊อปกู
เมื่อกี้ออมเข้าไปฆ่าซากุระตอนดับไฟ
กด
อะไรอะไรออมอะไรกูบอก
ต้นไอ้ต้นมันก๊อป
ไม่ไม่แต่ไอ้ต้นอะกอบมึงไง
ไหนที่วะ
ไม่มันก๊อปไม่จริงมันก๊อปแล้วมันแปลงร่างเป็นกูแล้วไงมันไปก๊อปคนอื่นแล้ว
มันไปกอบออมไง
ก็หมดแล้วอะไรอ่ะ
กูว่าพวก
อวดใครอ่ะ
ต้น
ปวดซับ
อ้าว
พวกมึงไว้ใจไม่ได้อ่ะกูว่า
ลาก่อนต้นโลด หาแม่ม
โคตรฮา
แค่แบบ
กดหา
เราอุตส่าห์ได้เป็นโดโด้อะ
โคตรฮา
มึง แล้วมึงบอกมึงเป็น
ไอออมเกือบฆ่ากูแล้วเมื่อกี้
เออเออก็กูเห็นมึงอ่ะมึงกูเห็นมึง ไอ้ต้นเป็นที่อะไรไม่พูดอ่ะ
เมียจะพูดหน่อยไหมเพื่อน
ต้นมีอะไรจะพูดไหมเพื่อน
ไอ้ฆาตกร ไอ้ฆาตกร
ฆาตกร
ไปไหน
หรือน้องขวัญบอกข้อมูลยับเลยที่บ้านเสียงดังน้องอ๋อไอ้ต้นบอกที่บ้านเสียงดังพูดไม่ได้
ต้นกดระเบิดฆ่ากูที่เป็นห้องเทคนิค อ่ะโอเคโอเคกูเข้าใจได้ไม่เป็นไรเพื่อนไม่เป็นไร
โอ้โหนะ อย่าลืมกดพร้อมกันด้วยนะครับถ้าพร้อมแล้ว
มึงมีคนจูบกัน อย่ามัวแต่จูบจูบกัน
จูจู What the fuck
จูบ ไอ้ที่แบบต้น
อุ้ย
เอ้า
หึ
เอ้า
เอา
ใครหลุด
เอ้า อะไรอ่ะ
งงเลย
มีคนหลุดแน่เลย
น้องขวัญเป็นนายอำเภอน้องขวัญฆ่ากู
เกมไวจัด
น้องขวัญอุตส่าห์ได้เป็น silencer
อ้าวรู้ได้ไงทำไมอยู่ๆถึงปาดไอ้พีมา เกิดอะไรขึ้นแต่เล่าให้ฟังดิ
ถามใครไม่ถามมาถามกูเอ้ากูแค่ถามว่ามึงเป็นสีอะไร
แต่เล่าดิเกิดอะไรขึ้น
อะไรวะ ไม่คือกูแค่ถามเฉยๆว่าเป็นสีอะไรเป็นสีขาวใช่ไหมแล้วกูก็เงียบกูก็เดินตามจะพากูไปทำ quest ไอ้หาย
เธอถามแค่นั้นแล้วก็ปาดเลยเหรอ
เออกูถามแค่เนี้ย กูไม่เข้าใจ
ของขวัญของขวัญ ฉันละเกียดเด็กเส้นดีอย่างแกจริงๆเลย
เออเออใช่มุกนี้แหละ อ่ะต่อต่อ อย่าทำหนู อย่าทำหนู อย่าทำหนูช่วยด้วยว่า ขอร้องละ
เปล่า